ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันแน่นะคะ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นก็ได้เปิดอาคารวิมลบุญโกศลประชาร่วมใจนะคะ ให้แก่โรงเรียนบ้านดงบังนั่นเองค่ะ โดยนายชูศักดิ์ราชบุรีคณะนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นประธานในพิธีเปิดอาคารวิมลบุญโกศลประชาร่วมใจ ซึ่งก็มีพระครูวิมลบุญโกศลเจ้าอาวาสวัดวิมลนิวาสประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการคณะครูและก็นักเรียน เข้าร่วมอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงบัง พิกุลศึกษาคารอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งอาคารวิมลบุญโกศลประชาร่วมใจหลังนี้ ได้รับงบประมาณมาจากการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา โดยการนำของท่านผู้อำนวยการสิบเอกจักรินทร์จุนสม ร่วมกับบุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครองนักเรียนศิษย์เก่าผู้นำชุมชนและก็ประชาชน ผู้มีจิตเมตตาร่วมบริจาคเงินทั้งสิ้น เก้าแสนกับอีกเจ็ดสิบสี่บาท และก็ได้รับความเมตตาอุปถัมภ์จากท่านพระครูวิมลบุญโกศลเป็นจำนวนเงิน สองแสนหกหมื่น บาท เพื่อใส่เป็นอาคารอเนกประสงค์สำหรับจัดกิจกรรมนักเรียน ร่วมทั้งกิจกรรมของโรงเรียนและก็ชุมชนในโอกาสต่างๆ ให้ผู้เรียนมีความรู้มีทักษะมีความสามารถด้านวิชาการ ด้านประสบการณ์ด้านชีวิตก็ถือเป็นสิ่งสำคัญ สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนบ่ว่าจะเป็นโรงเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง เพื่อที่จะพัฒนาเด็กและก็เยาวชนไทยให้เติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ สามารถที่จะพัฒนาประเทศชาติในอนาคตต่อไปได้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นอาคารที่จะสร้างประโยชน์นะคะในด้านการศึกษานั่นเองค่ะ
ค่ะ